อืม
กินไอ้เช่เหมือนจิ้มไอ้เช่มันอับมาได้เราทุบเบืองเลย
อันนี้วิธี วิธี
เออเพราะว่า
เนี่ย
เฮ็ดเนื้อซาไต้เชียงตุงเนาะพี่น้องเชียง
เออ
เนี่ย
ตุงเกลืออย่าไปใส่น้ำไปนะ
เออใช่นะใช้อีก
น้ำเกลือเจ็บนะ
เนื้อในเลือดเขาใช้เขาก็พูด
พี่น้องจริง
อ๋อในเลือดมีเกลือพอ
มันก็เป็นใส่เออก็เป็นเรื่อง
ดูดู
อันนี้โนดเนื้อซาไต้
แต่ก็ต้อง
เนื้อวัวเนาะเนื้อซาวัว
โอ้
แค่กินเนื้อวัวเมืองเหนือในสลานั่น
ใส่
ใส่หาเอาพี่เกลือนี่อย่าไปใส่น้ำเปล่า เพราะกินจางเอาทิ่มแล้วก็ มันมีไอ้หู้ไอ้ยาสามากินจางหวานเมื่อ
อ่า
โอ้เข้มขึ้นที่นี่ที่เขาจางไปนะ
เนี่ย
เมื่อก่อนนี่มีอย่างแน่มีเกลือแน่
มีก็เดินเป็นก้อนเดินเป็นก้อน
น้ำผองเลยสองก็ลงก็เลยสองขึ้นมาได้กินกันเลย
ป่าเดี๋ยวนี้น้ำปลาพองนี่ใครใส่น้ำลึกเกลือเลยอ่ะ
อันนี้เครื่องปรุงมันนะเนี่ย อันนี้ผักไผ่ยัง
ผักไผ่ผักกีฬา
ผักไผ่ผักบัวผักกี้อันนั้นขิงอ่ะ
ขิงจะไข่
อันนั้นจะใคร
จะไข่หัวขา
ขิงจะไข่ตำหัวขาเอาล้อกันเนาะ ขิงจะไข่หัวขาตำกันอันนี้กับมัน ผักตุนผักกาดปีอันนี้เป็นห้องอย่างนี้ผัก
ผักขมแคม
แคม ขมแคม
พวกขืนเดียวความผักแป้มเลยนะ
ผักแปมผักแปม เนื้อสาหนด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เรา เลือดเลือดจะเป็นเป็นก้อนก็ใส่น้ำด้วยแล้ว
อืม
เดินซื้อมาตรการน้ำยาเนี่ย
เนาะ
อืมในชิมาแต่
มีชิ้นนะ
ใช่ไหมอ่ะ
วันนี้ตึงเฮ็ดตึงยกจ้อมเนี่ยกันเนี่ยเนื้อซา
เออใช่น้ำเลย
ใช่ใช่อันอันจิ้มนี่ใช่มันหวานอ่ะ
จะได้มันเนาะ มันมันนะพวกนั้นเนี่ย
พอยกมาใส่ในผืนเป็นเมียวก็จิ้มนะเป็นเมียว
อันนี้เครื่องปรุงมันผสมเขา
พี่ว่าพี่
เนื้อซา
มาเหรอ
ให้ก็มาเออ
โนด พี่ใส่อ่ะ
พี่กำ
อ๋อพี่เกลือใส่ น้ำอุ่นน้ำใส่เนาะ
อุ่นใส่น้ำเลือด
เลือดใส่แค่เนาะ
เลือด
เลือดใส่นี่มันเสียเนี่ยเนาะ
อืมสีสีสีบ้านนะตัวเลือดนั่นแดงนั่นแก้วนั่นก็
เออแค่นี้ มันเหมือนว่าพวกโน้ตมันเข้ากันดีเนาะ
เออก็คือคือนั่งเข้ากัน
อืม มันเหมือนกันนะเขาเอาจักปั่นเอาเลย
นวด
ซามือเนาะ เคี้ยวพวกอื่นเข้ากันแค่เลย ลานรอดๆแค่เนื้อซาเขาอะ ไม่ว่าหวานเหรอ อันนี้พี่มันน่ะ
เราในพี่มันตึกเลือดนา
พี่ต้มมากอะ
อ๋อตัวมันอันนี้
แต่ต้มสุกแล้วมันพี่ดิบเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่เสียงเนี่ยขมกิ๊กอะ
อืมใส่หากำ
ใส่หาจ้อนตักเสียแล้ว
เดินใส่ช้าเพราะว่าเอาเอาเป็น
ใส่
เอาเอาเลือด
ก้อนแล้ว
เฮือเฮือเหลี่ยมอีเนี่ย
เอาเลือดใส่ทั้งเลือดนะ
ใส่ใส่ทั้งอิน
เอาน้ำใส่ได้เป็นก้อนไม่ใช่เออ เออ
อ่าเลือนเขาใส่น้ำน้ำหนาแหละ
เอาเลือด
น้ำน้ำแห้ง
เดี๋ยวมันล้างไงกะ
ใจเขาใส่น้ำเออ
มันใส่เกลือมาเหมือนเลือดเนี่ย
ใส่อีเนย
ใส่เออ
ฮะ
ใส่เนย
ใส่เออ
เกลือใส่มาว่ามันล้างเนาะ
อ๋อ
อ๋อเลือดเนี่ยเห็นน้ำมันน่ะมันจะเอาน้ำอุ่นใส่เนาะ
เนี่ย
จะบอกบนเขาโคพักเสมพักอ่ะ
เขาครูไม่มีใส่อ๋อเอง
โอ้โห
อืมมันมันคุณเออมันเหนียวเนาะ
เหนียวล็อกๆเลย
อ่า
มีน้ำหอมมันหอมจ้อมทางไหนนะเขาคูเนี่ย
พริกผงมาแขนเนี่ยตำใส่แล้วเนาะ
แล้ว
ใส่หลายจ้อนมันก็มาแขนน่ะ
ใส่ใส่จวนเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ใส่นั่นนี่อยู่เนาะ
จ้อนเออ
เออใส่แล้ว
จวน อันนี้มันเหลือที่เนี้ยใช่หรอเนี่ย
เท่อะ
ไปกัดไป
ตักใส่พวกจ้อนเนาะว่าใส่น้ำนี่ขมนะกะ
อันนี้ก็ที่ถึงกัด
โอ้เจน้ำกัดแน่ นวดนวดก็มันเข้ากันดีๆเนาะ
โอ้เนี่ยที่เขา
เราชิมด้วยเนี่ยเนาะ
จิ้มด้วย
เออ อร่อยเออแมงมุมมาหาเนี่ย
อันผมออกจ้องแทงได้เลยจิ้มอันจิ้มเด่นออกจ้องได้เลยเข้มนะ
ไอ้เดินนี่มาแต่กา
มาได้เลย
มีเบอร์โทรนะเดิน
นี่อ่ะ
โทรหาตะกำเนาะ
เหมือนจิ้มในหวานเลย
เอาน้ำยา
อันเฉยในหวานแค่นั้นเลย
เหมือนกุนเวียดป่านะใช่ซาป่ากินหวาน อันเวียดอะไรมาในคิวอะไรนะเอ้ามันหวานน่ะ
เป็นนะนะชื่อว่าหวานเหมือนนั่น
ซื้อมากินนมหวานมันเฮ็ดเนี่ย
เหมือน
น้ำตอกบอกไผ่นี่ก็ได้อาบดีนะเนาะ
จิ้มได้
จิ้มกันนะจิ้มอ่ะ
จิ้มเนี่ย
ใช่ไหม ขาดยัง
ต้องของจางจ้ะ
คือจางจะไปโอ้ใจกะ
จางเขาก็จาง
ฮะ
จางเมื่อน่ะ
คือจางเนาะของใส่หาเอาใส่ปอีดเลย
อ๋อสักก็
น่ะ
เออ
น้ำยาวะ
ชื่อเรามาว่าไงวะ
น้ำยา
น้ำยาน้ำยา
นี่น่ะ จาง
อ๋อ
นี่น่ะ
น้ำยาคือ
มาวะ
ชื่อเกี่ยวกับอ่ะ
เออ ยกน้ำยาแก้วนี่กันนะ
ยกน้ำยาได้มันจังหวะเออได้เอาขึ้นเอา
เออเฮ็ดเลย
ผมมาใส่
ใช่ใช่
พี่
อันมันปิดนี่ปิดกับอันนี้ก็มาเขียนในพี่นี่ก็
พี่เนี่ยตัวตัวเข้มเนี่ยพี่เนี่ย
เอาใส่เชียงน้ำไรกันนั่น พี่แจ๊ดน้ำเลยเนาะ
พี่จัดนี่มัน
อันเต้นี่ดีเนาะ
เนี่ย
เขาใส่น้ำของว่าพี่ได้
พวกผมก็ได้
ดีเลยนั่นนี่อ่ะมันพวกผมเนาะ
ผม
เอาเอียงไหมเอียงไหม
ออกตั้งหูเนี่ย เปิดตั้งหูก็เย้าเนี่ยนั่นเพราะนั้น
มันดีเนี่ยนะ
พี่
มันพวกผมเป็นข้าวสุรสนะมา
เตียงเขาสู้อยู่น่ะ
ปาดเนี่ย
พวกพวกผมใส่ไรอยู่ก็ถุงไรสละ
อะไรถุงได้
ใส่ถุงอะไร
มันใส่รสนะมา
เออมาปาดดินะ
เอาสลางมาเลย
จีเนี่ย
ยังไม่มี
พี่น้ำอ่ะ อันนี้ก็พี่นี่
พี่เนี่ย
อันเป็นพี่พี่แก๊กนะ ดีนะเป็นทำเมียวอ่ะ
อ่านำใส่จิงเดียงก็ได้มันคมได้ใส่เชียงเนาะ
มันเขาใส่รส
อ่ามันมีมันมีเจียอีกเดียวแหละ เข้มเรียบน้ำนี่แหละ
เขาเขาก็
เปิ้นหาหมูเอามาเฮ็ดจ้อมกันเนาะอันนี้ก็เนาะ
พวกแหมมันได้ขี้ก็ได้กินนั่นมาได้กินแต่นั่นได้ขี้จิตลำมาเนาะ
ขี้อันนี้ขี้หนุ่มมันเหมือ
กินหนุ่ม
เดี๋ยวมันมันมันก็ถึงขี้เด้อมันแบบว่า
มันอยู่ที่ไซ
มันเออมันอยู่ที่มันหนุ่มแล้วตึกเป็น
มันมีสองถุงอ่ะ
อืม
อันเรียกแรงใหญ่พวกเขากัน
ที่ไว้ก็ได้เอากันนะ
ใหญ่ กินนั่นก็พอเรียกแล้วมันดี ดีแค่
ยัง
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 นวดนวด
มันมีเป็นตัวมันก็นั่น
นวดเนื้อซายัง
ยัง
ยังแสงจับดีจ้ะนั้น
เดี๋ยวเสร็จสักที
ยังจับกี้
ไปหยังไม่หยัง
เป็นไร
กินไปหลังเฮิรนนี่เลย
ไอ้ชุบมันหมาหมดทุกคนเลยแล้ว
ก็พื้นทาง
อ๋อ วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่เจ็ดเดือนปีสองพันยี่สิบสี่ กลางลา สี่โมงครึ่ง
ช่วยในเนี่ย
ก็เขาหู้เดียวกันเหมือน <laughs> หล่อเขาหู้เดียวกันเลย หนวดเนื้อซา ลาบไทยใหญ่ครับลาบไทยใหญ่ ลาบเนื้อวัว เท่มะแคน ตะไคร้โหข่า ผักชี ผักโบ ผักแป้มขม ผักตุนลิบนี่หวานเลยสุกกันเนาะมันเจียมเนาะ เออ มะพร้าวใส่แล้วไม่ได้เนาะ
ไม่เนี่ยจางใช่ไหม
รสเข้ากันดีนะนี่
ไม่ใช่ว่ามันมีในหนังมันนะอย่างเครื่องในมัน
อ๋อคือนั่นป้านี่ป้ามา เพราะว่าตับมันใส่มันจะได้ใส่พวกนี้ จะคนจะคนนี่แค่เนาะ
เอาหนังอะไรกลมจีน้ำไม่ไฟแถว จางจาง
เนื้อสะนวดเนื้อสะ มันคือความหนุ่มกับเนื้อสะ
กินโยหานอนเกลือให้จางอีโยแล้วบอก
เพื่อหว่างลังยกออกมาจู้นี่
จางน้ำบางหอยเสร็จแล้ว
แต่ทางก้อน